ดาราตัวท็อปสองคนนี้ยอมรับทะเลาะกันปัจจุบันอันฟอลโล่ IG นับว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาสองคนนี้ พชอานนท์และมดดำคชาภา ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมีผลงานให้ติดตามมากมาย และเมื่อล่าสุดทั้งคู่มาเจอกันโดยพี่พศเป็นแขกรับเชิญของมดดำรายการคุยแหลกแดกดึก อี พี สามสิบสาม มีบางช่วงบางตอนที่ถามทั้งคู่ว่าเห็นรักกันแบบนี้เคยมีทะเลาะกันแรงๆไหม มดดำ โห่ทุกวัน พี่พศทะเลาะกันประจำ มดดำ นี่ยังอันฟอลโล่กันอยู่เลย พี่พศนี่ไม่ได้เจอกันมาชาติหนึ่งนะเนี่ยเพิ่งจะเจอกัน ถามว่าทะเลาะเรื่องอะไร มดดำ เรื่องปัญญาอ่อน ทุกวันนี้ยังอันฟอลโล่กันอยู่ไหม มดดำ ยังอันฟอลโล่ดิ พี่พศใช่นี่ยังทะเลาะกันอยู่นะที่มาเนี่ยถ้าไม่เชิญก็ไม่มานะบ้านเสร็จตั้งปีบอกมาหน่อยๆกูไม่มาเพราะทะเลาะกันอยู่ มดดำ ทะเลาะกันอยู่นะ เรื่องอะไรเรื่องเล็กๆเนี่ย มดดำ ทะเลาะกันแบบปัญญาอ่อนอะ พี่พศทะเลาะเรื่องแบบสารแนะไปทั่วอย่างเนี้ยอันนี้เพิ่งมาบ้านมดดำนะ